Let's go.
เอา
กดคลิกซ้ายคลิกซ้าย
มึงอยู่ไหน ไอ้ตี
เออ
โย่
กดคลิกซ้าย
คลิกซ้าย
โอ้ยเหี้ยหน้าเต็มเลยพ่อตายเลย
กดตรงรูปนะเข็มหน้าจอก่อน เข็มทิศอะ
อ่ะ
รูปเตียง
เบสบอล
เออนั่น
เฮ้ย
กดอัดเลย
อ่ะแล้วไง
นะ เดี๋ยว
ทางไหน
นี่ เดี๋ยว
เฮ้ยนี่ป่ะ คนเต็มเลย
เนี่ยเต็มเลยเหี้ย
อันแรกนี่
เดี๋ยว เข้าไว้ก่อนเดี๋ยวกูเอง
นี่ไง
มันได้เลย
เนี่ยบอสปลาเนี่ยต้องยิงแต่ตั้งแต่ที่ต้องตรง หัวใจเนี่ย เฮ้ยมึงดูดิ
สะอึก เอาออกทำไมอะ รถ
เข้าแล้วไง
เจอโจ
มึงเข้าเหรอ
เอ้า
พวกกูตายเลย
เอา
เข้ามาแล้วอันแรก
อะไรเลย
น้ำเลยเหี้ย
เออ ใช่แดงนะ
เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว
นี่ใช่แดงนะ
ไม่
นี่กูเองเนี่ยเราเอง
ไม่แดกไม่แดกกูเซียนกูเคยเล่นมาคุยอะไรไอ้
ไป เย้ เบสบอล
อะไร
แม่อยากเล่นมานาน
มาดิ
เอานะครับ
มาดิ
ฮะ
มาดิมาดิกูเล่นบ่อย
นั่น
ฮะ
สีแดง
เนี่ยบอกเลยกูลงน้ำปลาร้าหล่น
อ่ะสอง ได้ ไม่ได้มันเล่นไม่ได้เอ้ยนี่
ไม่ได้
อุ้ยจอ
หาห้องที่มันยังไม่เล่นกันอ่ะ
จอ
นี่อันนี้ดิ
ไอสัตว์ยิงตูดแม่ง
นะ เนี่ย
นี่
นั่นแหละไป
ตอนทางซ้าย นั่นไงว่าแล้ว
เอา
ตีตีอยู่ไหนเย่ตี
โอ้ย
นี่ เอาสีฟ้า
สีฟ้าเหรอ
เออ
เฮ้ยสีดีอ่ะ
เอ้ยสีแดง
ยิงแล้วอ่ะไอสัตว์ยิงหลังแล้ว
สีกองสีทองสีทอง สีทองไหม
น่ะเมื่อกี้กูยิงแม่งไม่โดนไอ้เหี้ย
เออสีทองสีทอง
ห้องตายเลย
สีทองไหม
เออเอานะ
สีทอง
ไป
เราชอบอะไรทองทองนะ ทอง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 นะทองไหมเองเลือกสีดีเลย
โอ้ my god fucking
เลือกสี
เฮ้ยเดี๋ยวมึงต้องเห็นเว้ยมึงต้องเห็นมึงต้องเห็น
กูสีทอง
กดผิด
เฮ้ยเฮ้ยมึงต้องเห็นมึงต้องเห็นเดี๋ยวมึงดู
มา
ดูตอนนี้นะ เกิดมาอย่างเท่เหี้ยตายอย่างหมา
เอาตีมึงอยู่สีเหลือง
<laughs> ตายอย่างหมาเอ๊
ตีมึงอยู่เนี่ยกดเนี่ย สีทองหมดแล้วเอ้ยแต่กูไปอยู่สีอะไรเนี่ย
มา
ไปอยู่สีแดงสีแดง
นั่นอะไรนั่นเว้ย
สีแดงสีแดง สีแดงสีแดง
ครับจุดอะไรอ่ะ
สีแดง
เอามา เริ่มแล้วนะครับ
7 6 5 4 3 2เอาเฮียใครตกไป
หนึ่ง
ลงด้วย
เอาแล้ว
อาจจะ
มาแล้ว
แม่งเอาของมาเลยเฮ้ย
ดี
อยากได้ของอ่ะ
เอ้ย
หาของไหนวะ
นี่ไง
เฮ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหชื่นใจ
จัดไป
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไฟกระพริบ
ชื่นใจชื่นใจเอ้ยเอามามาเออ
NPC ไม่มีอ่ะ
จะมีอะไรเบสบอล
เอ้า
เบสบอลก็มี NPC นะ
มีเหรอ
เออ
นึกว่าไม่มี
อยู่ด้านบน นี่ไง
นี่ไง
item shop
อ่ะอ่ะ
เอาไม้มาก่อนดิ ไม้มาก่อนไม้มา
โอเคไปเช็ค
เว้ย
เอาตี
มึงเวล 17คนเดียวเหรอ
เอาไป เออ
ใครพูดวะ
ไอ้บิวไอ้บิว
ไปไหน
ได้ยาว้าว
ไอ้
ใครได้เกาะวะ
ไอ้สัตว์แย่งกูไอ้จัง
สีไหน
ไอ้จังไร
เอาสามไอ้จันไรเออ
ไอ้จังเลย
เอ้าไอ้จังมึงจะกูจะขึ้น
เฮ้ยใครตกวะ เออ ไปละบ๊ายบาย
เตียงอยู่ไหน
อ่ะ ตัวนี้อะไรมั่ง
เอาอะไรเป็นเตียงไว้ดิ
มันให้เผา
เฮ้ยไปเลยเดี๋ยวข้าเฝ้าเตียง
โอ้ NPC ซื้อของเนี่ยวะ ฮะ NPC ซื้อของ
ใช่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ที่เตียงกูอะ
สาม นี่มันโอ้โห
เดี๋ยวกูอยู่ที่เตียงเอง
อยู่ที่ฐาน
มา NPC มา เฮ้ยอย่าบังดิ
เออกูขอโทษแป๊บนึง
ไอ้นารูโตะเหี้ย
ไอเดอิดาระ
ขอโทษกูไม่ใช่นาโตะ
เดอิดาระ
ใช่ กูเนี่ย บุคคลที่นำพากาละไปยีนะและกาละก็ยอม นะ
ดาระไม่ยอม
ยอม แม่มีการหลับไปกับกูเออแล้วบอกว่าไม่ยอม เฮ้ยเอาเลมอนมาจากไหนวะ เอา ABC ไหนว่าบล็อกบล็อกบล็อก
อันนี้ปะไอ้ราชัน
เตียงเราอยู่ไหนวะ
ดาบ
เตียงอยู่ไหนอะเตียงเราอะเตียงเราอยู่ไหน เตียงเรา
เตียงอยู่ข้างบน
กูเล่นเกมเมื่อกี้กูหลอนเลยไอ้เหี้ย
ข้างบนเหรอ ไปวางกันเตียงไป เตียงเราจะต้องไปโดน
หลอเล่นกูเคยเล่นมาก่อนแล้ว
เรามั่นใจเตียงเราจะต้องไปโดนเตียงเรา
กูเล่นจนโคตรชินอ่ะ
เตียงเรา
แต่กูจำไม่ได้
เตียงเราเนี่ยเตียงเราพิธีพิธันมาอย่างดีนะ นะ
เขียนว่าอะไรอะติ
โอ้ my god
MC
my god ได้ชื่นใจ
Battlefield
อะ
ตกกระจายไอ้เหี้ยนี่
โย
เอ็งปรับเป็น 1.8 ยัง
1.8.1 ครับ
ปรับไงอะ
อ่ะ
ปรับไงวะ
โดนเลยโดนไปโดนไปโดนไปใครจะทำที่กัน
เฮ้ยมันตอบมาแล้ว
มันปรับยังไงมันปรับไม่เป็น
ต้องออก
โอ้ my god
ติดต่อไม่ได้
เดี๋ยวกูจะเฝ้าฐานว้าว
ไอ้สัตว์ล่วงเลยไม่เป็นไร
ตีตายแล้วตีจะเกิดไหมเนี่ย
ไป
ตีเกิดอยู่นะ ตีต้องเดินใจเย็นๆสิตีก็ค่อยไปก็ค่อยไปนะตี
ใจร้อนใจร้อน
ตีต้องใจเย็นๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยฝั่งแดงเราขึ้นไปแล้วเว้ย
ฮะ
ฝั่งแดงเราขึ้นไปแล้ว
เจอผู้หญิงไม่รู้เรื่อง
ไหน
เนี่ย
ไหนอะ
เนี่ย
ไปทางนู้นเหรอ อ๋อนึกว่ามันขึ้นฝั่งเราได้แล้ว
เนี่ยปรับยังไงเนี่ยปรับ
คือเราขึ้นฝั่งมันได้ เออดี
เราขึ้นฝั่งมันได้
เล่นแบบ Battlefield ดีกว่า
โยโย โย โยโย
เฮ้ยตีเตียงไปยังวะเฮ้ยตีไปแล้วเว้ย
จบแล้วสีดำตายแล้ว
เฮ้ย
สีแดงนี้เก่งเก่งเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันมาแล้ว
ไหนไหนไหน
มันจะต่อมาแล้ว
ไอ้ตีดูให้หน่อย กูไปเอาของก่อน
เฮ้ยเฮ้ยสี
ฮีโร่
สีเขียวโดนไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเล่น
ป้องกันเฮ้ยป้องกันทางดีดีเลย
เอ้ย เอ้ย
เล่น multiplayer ได้
เฮ้ยเฮ้ยใครมาใครมา
กระบาด
ตีตีเอาเกาะไปตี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 เกาะข้างบนเอาเกาะไป
แต่มึงต้องสร้าง
เกาะอยู่นี่ก่อนขึ้นบันไดมาเองจะเจอเกาะเกาะ เออแม่งเอาไปแล้ว
จังไร
ยังไงโอ้ my god god my god โอ้ my god
มึงขุดมาผิดชั้นกว่าจะเจอเลย ใครทุบวะอีจังไรควาย
ตีใจเย็น ตีมันรอสตั๊บ ตีเอาดาบเปล่า
เอามา
เอ๊ะตีอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่ข้างบน เวอร์ชันเดี๋ยวก่อน
ตีอ่ะ เอาดาบไปแล้วก็ นี่ เอานี่ไปรองเท้าเอารองเท้าไปซื้อมาให้ จากไต้หวันนะ เอาตีมึงตี ตีไปตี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 เลยตีตีไปเลยตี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 ไปเลยตีตี
เฮ้ย
ฮะ
ได้บล็อกนี้มา
บอกอะไรอ่ะ
บล็อกแจมบล็อกแจม
คุย
มึงดูไอ้แดงวางทีเดียว
มาตีกู ฮะ โอ้ my god
บล็อกแจมบล็อกแจม
อุ้ยกูก็ได้ว่ะ
เออเอาไปวางเลย
เฮ้ย เฮ้ยสีดำสีดำมันอุ้ยสีดำสีดำ สีดำไม่ต้องมา
ใครเขากั้นวะแล้วกูจะไปยังไงเนี่ย
ฮะ
กูจะไป
นี่ไปได้เนี่ย
เออ
ทางขึ้นเนี่ย ตีเราออกมาก่อนออกมาก่อน ตีนี่นะ ตีกันนี่นะเนี่ยตีเดินขึ้นไปนะ
อ๋อ
หลักการหลักการ เรียนกัน
เฮ้ยไปล่ามันกันดี
เซอร์คี
เมาคีล่าสัตว์
เซอร์เรลคีแปลว่าอะไรวะ
เอา เอาไม่มีไปละใคร
เข้ามาเข้ามาพี่ชายเข้ามาพี่ชายเฮ้
ไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยอย่ากดมึงเบน
เฮ้ย กั้นผ่านไว้หน้าแดงเดี๋ยวข้าจะไปกับมัน
เราจะ
เฮ้ยไปบอกแม่
ใครมันยิงอะไรกันวะ
แม่มึงฆ่ามึงเบน
ฮะ
มันยิงธนูกัน
อีนี่เนี่ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนะจ๊ะพี่ชายจ๊ะ ไม่ได้แล้วนะพี่ชาย ไม่ได้ ต้อง
ไปดิควาย
กูเอกราช
อ่านว่าอะไรวะ
และธงชาติไทย โอ้โหได้ลักกี้บอกมากๆครับ
สีเราแตกเห รอ
Enter your
ไม่ใช่สีเรา โอ้พระเจ้า เมากี้นะเจ็บเมากี้นะ กูได้ diamond มาเนี่ย diamond ไปทำอะไรได้วะ ฮะ diamond ไปทำอะไรได้ฮะ diamond ทำอะไรไม่ได้เลย
ได้เว้ย
diamond เอาไป craft นี่หว่าชิบหายกูไม่รู้ว่าทำอะไร โอ้โหไอสัตว์เอาไปหมดเลย
เล่น single player ก็ได้ค่ะ
โอ้ my god
โอ้กูโดนลุม
เขาได้ iron มาเขาได้ iron มา
พอแล้วไอ้เหี้ยอยากเล่น
อะไร
โอ้ยสีเหลือง
2 ปีต่อมา
โอ้ ไอ้เหี้ย หัวร้อนหัว
ไม่ ใครตีอะไรมึงตีบอกกูใครตีอะไรมึง
เล่นยากมาก เฮ้ยแม่กดที
เวน
<laughs> ตายรีบกดเร็ว
อ๋อ
เออนั่นแหละ
โอ้
เล่นยาก
อุ้ยโอ้ my god ตีแรกกูล็อก
ฆ่ามัน
ไอ้แดกกูลอก ไอ้แดกกูลอก
มึงหันไปมองข้างหน้าดิ
กูเนี่ย กูมัน
เฮ้ยพ่อมึงอะ
ที่ประเทศกูเลยนะ บอกเลยไม่ได้แดกกูหรอก ปักหัวได้แม่งแม่นชิบหาย หายรอดมาจากไหนวะ หายรอดมาจากไหน เอาตีมัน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 
สีอะไรมาวะ
ตีเออตายตายสีเหลืองเดี๋ยวมาแล้วตาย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 
มึงคอยได้เลย
เออเก่งมากเพื่อน
ได้ของอะไรมาบ้าง
ไม่รู้ว่าไม่ได้ของ เต๋เต๋ดาบเอาดาบไป
มองหน้าตบหัวลั่น
อ่ะเอานี่ไปวางที่ไหนก็ได้อ่ะนี่สุ่มนะเอานี่ไป
เฮ้ยพ่อมึงมาเนี่ย สวัสดีเพื่อน
เราต้องระวังฐานเราให้ดีนะ มันต้องเป็นภัยอ่ะ ขนาดนี้เหลือสีน้ำเงินสี
เดี๋ยว
เหมือนเราเป็นพ่อ
โอ้ติดพิษงามไส้
มันติดไฟมึงติดพิษเออดีดีใช้ได้ใช้ได้
หาเกณฑ์ด้วย
ขณะนี้เราจะต้องทำให้สถานที่นี้ปลอดภัย
เฮ้ย ทำไมมันเริ่มเร็วขึ้นอ่ะ
นะ
โอ้
อุ้ยเหี้ยตกใจอ้าว สีทองได้พังลงไปแล้ว
ไอ้มันเขียวไอ้มันสีเขียวไอ้มันสี
อ้าวเหลือสี
เอาแล้วเหลือแค่
เขียว เอาให้มันสีเขียว
สี
เอ้ยมันสีเขียวดิเออนั่นแหละ
เหียวเฮ้ย สี
นั่นแหละ
อะไรวะ
กูบอก
สีเรานี่วะ
โนโนโน
สีเรากับสีใครวะ
สีอะไร
มันเห็นมึง
สีฟ้ายังไม่แตกนี่
ทำไง
ข้างเรา
สีฟ้าสีฟ้าไม่แตกนะครับผม เฮ้ยสีฟ้าสีเงินสีฟ้าเอ้ยสีเงินดิเออ สีน้ำเงินกับ สีทองที่มาตีเราตาย ได้ตายลงไปแล้วนะครับเออเอา ขนาดนี้ทำให้คนในสภาพแวดล้อมปวดขี้
จะได้ยินเสียงแล้วปืนใครเนี่ย
โอ้โห เอาเหี้ยอะไรมาเนี่ย ไฟแช็กนั่นแหละดาบเอาดาบไป เอาเกาะ อ่ะ อ่ะ ไหนไหนไหน อ่ะ กูให้เกาะไม่เอาใช่ไหม ครับอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมาเร็วมันมาเร็ว
สีอะไร
สีอะไรวะเฮ้ย
มันเขียนเป็นสีแดงปะล่ะ
มัน ใช่สีเราวะไม่ใช่ มันไม่ใช่สีแดงมันเป็นสีอื่นเราจะต้องปิดไว้ ห้ามให้ใครออกไปเด็ดขาด
เดี๋ยวค่ะ
เอ้า ลองน้ำดิ
มันเดี๋ยวมันก็ต่อบล็อก
ช่างมันมันต่อนี่แหละจะได้เสียเวลาให้เราตีตายนะ
เพลงก่อน
ซึ่ง กูไม่รู้จะวางบล็อกทำไมให้เปลืองนะ อุ้ยเหี้ยตกใจ
เอ้ยสีฟ้า
อ้าว เอาเร็วเอาเร็ว เอาละทุกคน เราจะต้องไปทำให้มัน เราจะต้องไปทำให้มันตาย เข้าใจไหม แบบ เอาละ อุ้ยเหี้ยตกตัวนะเฮ้ยตีตีตีอัพ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้สัส
เอ้า
เอาไป
เหี้ย
กูให้ หรือว่าเป็นของขวัญจากฉันก็แล้วกันนะ
ไม่ได้ที่ถือปืน
อุ้ย ว้าวว้าว ไดมอนด์เอาไปทำอะไรของมันวะ กูรู้แล้ว กูรู้แล้ว diamond เอาไปทำอะไร
ทำอะไร
obsidian เอามาแลก obsidian ตอนนี้น้ำมูกไหลเพราะว่าไข้แดก
อะไรวะหินแร่มรกตสีเหมือนขี้มูก
น้ำมูกกูไหล
แร่มรกตสีเหมือนขี้มูก
ตาย
เนี่ยแหละ อันนี้สับไมลอนอะไรแบบ สับไมลอนเนี่ย ตี
อ้าว
ถ้ามึงไม่ตายนะ ถ้ามึงไม่ตายอ่ะ จะดีมาก
เล่นโหมดผจญภัยหรือว่าเล่นนี่สู้เล่นกับคน
ตีมึงจะบุกไปไหม ถ้ามึงบุกกูจะให้ไอ้นี่มึงไป
บุกบุกเอามา
อ่ะ กูเชื่อว่ามึงทำได้ไปเก็บ กูเชื่อว่ามึงทำได้ อย่าให้มันมาทำลายเรา เฮ้ยอุ้ยสัตว์โอ้ my god
มันมาเหรอ
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเราต้องไปยิงมัน มันต้องอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเราต้องไปยิงมันต้องฆ่ามันต้องฆ่ามัน อ่ะ
ไหนวะ อุ้ยแม่งยิงนะ
เราต้องขึ้นไปอุ้ยโอ้โห
อุ้ย
ไม่นะ
มันดาบอยากเข้าไปสู้นะ
ทำไม
ดาบมันแรงตีทีเดียวตาย
มึงได้ใส่เกราะปะเถอะตี
ใส่
เกาะอะไร
ก็หมอเหรอ
นั่นมาเก็บของกูอีกอีดอกเอาของกูมา
มามามา
มึงได้ใส่เสื้อปะ
มา มามามาโอ้ย
ไอ้ตีมึงได้ใส่เสื้อปะ
ไม่ได้ใส่
ไอ้ควาย
เอ้ยอย่าเดี๋ยวกูเข้าไปเองกูเข้าไปเอง
ควายไม่ใส่เสื้อไม่ตาย
อ้าวโอ้ my god
มันตกไปยัง
ตกไปแล้วตกไปแล้ว
เออเนี่ย เอ้ยใครเอา TNT มาอุดไว้สัตว์ นะ
อุ้ยตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยมันกำลังมามันกำลังมาต้องไปป้องกันข้างบนข้างบน
ตรงไหน เออไม่เป็นไร
เฮ้ย มันกำลังข้ามสีน้ำเงินมาเราจะต้องไปกันสีของเรา
ไปกันไป
อุ้ย เอ้าเอ้า
แดน
ฮะ
เชื่อไหมตอนนี้กูลงไปหลายคลิปมาก
เออกูเริ่มเชื่อแล้ว อู้ my god
เอ้ย ตีเราชนะ
เย้
เราชนะแล้ว เอ้ย
ไอ้ตีนี่ไม่น่าจะชนะนะเว้ยแดนชนะไม่แปลกแต่ไอ้ตีอะ
เย
ฆ่าตัวตาย้
เอาละฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเลยวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับโอ้โยโยเย้ เย้ เย้ เย้
ไหน
เย้เย้อู้อู
เยกันแล้วล่ะ
้ เฮ้ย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 
กับเมีย
ยังไม่ได้เยหรอก
อันนั้นให้กูยิงไม่ถนัดอ่ะ
ยังหรอกแดนเรายังไม่จบ
ถ้าเยกันก็อาจจะ
นี่มันมาแล้วสู้ดิสู้ดิ
อันนั้นให้กูยิง
ไหน
เนี่ยรอทำเหี้ยอะไร
แล้วเพื่อนก็ไม่ช่วยเหี้ยอะไรล่ะ
รอทำเหี้ยอะไรเอาเลยเฮ้ยวางดิ มึงขึ้นมาทำไม
อู้ my god
ไอ้ มึงก็ไม่ช่วยกูเลยนะไอ้สัส
เฮ้ย วางวาง
ไอ้เหี้ยให้กูลุยอยู่คนเดียว
ต่อยมันต่อยมันต่อยมันพี่
ไอ้สัส
ตายครับตาย แอะ
มึงก็ช่วยกูหน่อยดิ
เฮ้ยมันใกล้ตายแล้ว เฮ้ยมันตีทอง
มันมีแอปเปิ้ล
กูลุยคนเดียว
แอปเปิ้ลทองเหรอเดี๋ยว
ไปตีขึ้นไปตีขึ้นไป
มึงจับ ไป
โย โย
กูจะตายฮ่า
โยโย กลัว lucky block วาง อย่าตีอย่าตี
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ย lucky block เรา
อ๋อ
lucky block เราใช้นี่
แต่
ไม่มันจบแล้ว
เอาเหรอ วางที
มันจบแล้ว
วางที เฮ้ยไปแช็คไปแช็ค
อะไร
ไอ้เหี้ยอันนี้ไม่เหี้ย
ไปแช็คใช่ไหมไปแช็ค
เฮ้ย
ไปแช็ค
ไอ้สัสอยู่ดีก็บอกว่าไม่เหี้ย
ไอ้โง่ เฮ้ยมันยังไม่ตาย
อ้าวโอ้ my god
อย่ามันตีได้ โอ้ยไอ้แดง
ตายหรือเปล่า
เฮ้ยนี่มันตั้งแต่ตีบอ
ไอ้เหี้ยก็เป็นอะไรนะ
ควาย
โอ้
ไว้
มันจบแล้วเราชนะแล้ว
โอ้ยยัง
โอ้ จบ
จบแล้วครับ
เฮ้ยช่างมัน
ไปแล้วครับบ๊ายบาย